ก็มาเที่ยวตลาดโบราณที่บางพลีกันนะครับ
ใจฉันตุ้มๆกับเรา
โอ้ยเธอเรือลำเบลเลอร์
เรือลำเลิก
นี่ครับ
ไปไปจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
โอ้
โตทำเองผงชูรสไม่ใส่
จะต้อยสั่งอะไรผัดไทย
แล้วก็
ไข่ทอดเหรอ
ไข่ทอดอันนี้ก๋วยจั๊บอร่อยนะคะรสชาติใช้ได้
การันตีนะครับว่าก๋วยจั๊บอร่อย
ไข่ทอดเขาก่อน
หรือว่ามีชื่อก็คือตลาดน้ำเกียรติโสพลนะครับเป็นมาทั้งหมดนะครับครับ นะที่มีพระเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เห็น
ไหนข้างในเหรอ
อยู่ข้างล่างตาลายมากเลย
เดี๋ยวลองดูครับว่าใครจะตกได้คนแรก <laughs> อ้าวได้แล้วได้แล้ว
นี่
โอ้โห
สามตัวค่ะ อันนี้สามตัวนะคะ
โชว์ดิ
ยายลูกตกได้
ยายลูกตกได้
ตกได้
ตายแล้วไม่อดตายแล้ว
ของคนกับไอ้มิ้งเลย
เอาเลยเอาเลย เป็นไงบ้างสุดยอดไหม
สุดยอดเลย
สุดยอด
หาไม่ได้อีกแล้ว Thank you
โอเค very good เนาะ
ใหม่
เป็นไงพี่หนุ่มโอเคไหมโอเคเนาะ
กินกินกินกับมือยังดีกว่า
พี่ทิพย์หลบเลยน้ำตกพลิ้วกันนะครับ มากับจันเจ้า แล้วก็มาม้า นี่ครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวกับรถสกายแล็บคันนี้นะครับ
พวกเราเพิ่งมาครั้งแรกครับ
<laughs>
ก็
จะถึงแล้วครับอีกนิดเดียว ครับของห้าง นี่ครับเป็นถ้ำเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นอ่าวเขาขาดนะครับ อืม ตรงนี้เป็นบริเวณหาดถ้ำพังนะครับ ในเกาะสีชังนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่พระราชวังของรอห้านะครับ ที่นี่จะมีดอกลีลาวดีเยอะมากเลยนะครับ นะครับ ทางลงชั้นสองทะเลครับ ครับนี่ครับเป็นส่วนที่เต็มไปด้วยต้นลีลาวดีเลยนะครับ